ก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอให้แม่ทีละอโหสิ ลดโทษนี้ ให้แก่ลูกหลาน ญาติมิตร นับแต่นี้ไป ขอให้ลูกหลาน ได้พบ ได้เจอ แต่สิ่งที่ดีงาม มีความสุข ทั้งทางโลก ทั้งทางธรรม และขออวยพรให้ คุณแม่ทีดอนกระโทก มีอายุที่ยืนยาว มีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูก ให้กับหลาน ให้กับญาติมิตร ตราบนานเท่านานจับจนสิ้นอายุขัยเทอญ
ไปหาน้ำมานำแน่ หาน้ำมาล้างมือ เอาน้ำ เอาน้ำมา
เอาน้ำมา